สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Penpitcha หินทอง วันนี้จะมา present สัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการเหนี่ยวนำการเป็นสัดโดยการสอด CIDR และโปรเจสเตอโรนในโคนมค่ะ ประเทศไทยมีการเลี้ยงโคนมมากขึ้น ทำให้เกษตรกรที่ประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนม มีรายได้ที่แน่นอน และมีโรงงานแปรรูปน้ำนมดิบเพิ่มมากขึ้นค่ะ การเลี้ยงโคนมนอกจากเกษตรกรเนี่ยต้องการให้ได้ผลผลิตน้ำนมที่สูง และมีคุณภาพที่ดีแล้ว การจัดการเรื่องผสมพันธุ์ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ เนื่องจากแม่โคนมต้องตั้งท้องและก็คลอดลูก จึงจะให้ผลผลิตน้ำนมได้ แม่โคควรจะแสดงอาการการเป็นสัดหลังคลอด และก็ได้รับการผสมพันธุ์เพื่อตั้งท้องและคลอดลูกในปีต่อๆไปค่ะ หากแม่โคไม่แสดงอาการการเป็นสัดนะคะ จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสูญเสียรายได้เนื่องจากมีช่วงโคนมท้องว่างเป็นเวลานานค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นกับแม่โคที่ให้ผลผลิตสูง จะทำให้กำไรของฟาร์มเนี่ยลดลงเลยค่ะ จึงได้มีวิธีการการเหนี่ยวนำการเป็นสัดและการใช้ฮอร์โมนเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ช่วยลดวันท้องว่าง และก็ปรับปรุงประสิทธิภาพระบบสืบพันธุ์ในแม่โคนมค่ะ เป็นแนวทางหนึ่งที่เข้ามาช่วยเกษตรกรที่พบเจออยู่ตอนนี้เลยค่ะ การเหนี่ยวนำการเป็นสัดนะคะ การเหนี่ยวนำการเป็นสัดคือการจัดการให้สัตว์1ตัวหรือหลายตัวเนี่ยเป็นสัดพร้อมกันในเวลาที่กำหนดไว้ หรือในเวลาที่ต้องการ โดยทั่วไปเนี่ยจะใช้ฮอร์โมนที่สกัดจากธรรมชาติ หรือสังเคราะห์มาใช้นะคะในสัตว์ โดยเลียนแบบการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนที่ควบคุมวงรอบการเป็นสัดตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ อุปกรณ์เหนี่ยวนำการเป็นสัดหรือว่า Controlled Internal Drug Release หรือ CIDR นั่นเองนะคะ โปรเจสตินผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสังเคราะห์ที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบนำมาใช้ในการเหนี่ยวนำการเป็นสัด การตกไข่ในระยะเริ่มต้น การสอด CIDR เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น Subfunctional CL ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ทำหน้าที่คล้ายกับ CL ค่ะ ทำให้ผลิตโปรเจสเตอโรนมากขึ้น เมื่อมีโปรเจสเตอโรนในร่างกายสูงขึ้น โคจะไม่แสดงอาการเป็นสัดค่ะ CIDR เนี่ยมีลักษณะที่มีรูปเป็นตัว T นะคะ โดยตรงส่วนปลายด้านบนเนี่ยจะมีปีกกางออก2ด้านค่ะ ซึ่งทำจากซิลิโคนที่มีลักษณะยืดหยุ่นนะคะ เพื่อช่วยในการยึดเกาะกับช่องคลอดค่ะ ส่วนของลำตัวหรือที่เรียกว่า ซิลิโคนชนิดแข็งนะคะ ซึ่งจะมีการฉาบด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ซึ่งมีปริมาณฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนอยู่ 1.9 กรัมค่ะ ตรงส่วนปลายนะคะ ด้านล่างก็จะมีเชือกไนลอนนะคะร้อยอยู่เพื่อความสะดวกในการถอด CIDR ออกจากช่องคลอดของวัวนั่นเองค่ะ โปรเจสเตอโรนและโปรเจสตินนะคะมีความแตกต่างกันอย่างไร โปรเจสเตอโรนเนี่ยเป็นฮอร์โมนควบคุมรังไข่ของโคโดยการกดการเป็นสัดและก็ป้องกันการตกไข่ โดยขัดขวางการหลั่งของ GnRH FSH LH ค่ะ โปรเจสตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ไม่ได้เกิดตามธรรมชาติค่ะ แต่เป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่มนุษย์เนี่ยผลิตขึ้น มีคุณสมบัติทางการแพทย์เหมือนกับโปรเจสเตอโรนทั่วไปเลยค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ estrus cycle นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวงรอบการเป็นสัดนั่นเองค่ะ โดยเส้นสีส้มเราจะแทนโปรเจสเตอโรนนะคะ และเส้นสีชมพูเนี่ยเราจะแทนเอสตราไดออลนั่นเองค่ะ โดยกลไกที่1นะคะ เมื่อเราสอด CIDR นะคะ โปรเจสเตอโรนเนี่ยก็จะพุ่งสูงขึ้น เมื่อมี CIDR อยู่นะคะ จะทำหน้าที่เป็น subfunctional CL นะคะ สอดเข้าไปในโคก็จะไม่แสดงอาการการเป็นสัดค่ะ แต่เมื่อถอนออกไปแล้วนะคะ เอสตราไดออลเนี่ยก็จะสูงขึ้น เพราะว่าเอสตราไดออลเนี่ยผลิตจาก follicle นะคะ โดยเมื่อ follicle เนี่ยอยู่ในภาวะที่โดนโปรเจสเตอโรนกดอยู่นะคะ ก็จะไม่เป็นสัดนั่นเองค่ะ แต่เมื่อเราถอดออกใช่ไหมคะ follicle ก็จะโตขึ้นส่งผลให้ฮอร์โมน LH surge หรือว่าเอสตราไดออลที่อยู่ใน follicular fluid นะคะ ของเหลวในรังไข่เนี่ยทำให้วัวเป็นสัดและก็ตกไข่ค่ะ โดยที่กลไกที่2นะคะ โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะสูงขึ้นจะเกิด negative feedback นะคะ โดยที่โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะไปบอกไฮโปทาลามัสนะคะ ให้ลดการหลั่งของ GnRH ลงนะคะ และจะไปที่ anterior pituitary นะคะ ที่ทำหน้าที่ผลิต FSH LH นะคะ หากมีโปรเจสเตอโรนที่มากนะคะ ก็จะไปยับยั้งทำให้ FSH LH นะคะ ลดลงค่ะ ซึ่ง FSH เนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของ follicle ค่ะ ส่วน LH เนี่ยก็เกิดการตกไข่และก็เป็นสัดนั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ รังไข่นะคะ ที่มี CL แล้วก็ follicle อยู่นะคะ ในแต่ละช่วงระยะเวลามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ก็จะเปรียบเทียบจาก Day 14 เนี่ยจะเป็นระยะยาวค่ะ ในวันที่ 7 วันที่ 9 และ 11 เนี่ยจะเป็นระยะสั้นนะคะ โดยเราจะพูดถึงในระยะยาวก่อนนะคะ การที่เราสอด CIDR เป็นเวลานานนะคะ โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะเข้าไปกด follicle ไม่ให้โตนะคะ มันก็จะไม่ตกไข่ ยิ่งโปรเจสเตอโรนที่อยู่ในร่างกายนาน ก็จะมี follicle ที่เราเรียกว่า persistent follicle หรือว่า follicle ที่ค้างอยู่ ถึงจะตกไข่ แต่ว่าคุณภาพของ oocyte เนี่ยจะไม่ดี ถึงจะมีอาการเป็นสัดอยู่นะคะ แต่ก็จะทำให้ผสมติดต่ำนั่นเองค่ะ และในวันที่ 7 9 และ 11 นะคะ เราจะเรียกว่าระยะสั้นนั่นเองค่ะ ในระยะสั้นนะคะ เราจะสอด CIDR เนี่ยสั้นลงนะคะ ช่วยลดปัญหา persistent follicle นะคะ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน คือมันจะไม่ครอบคลุมในระยะ luteal phase นะคะ ระยะที่มี CL นั่นเอง ทำให้ต้องใส่ ฮอร์โมน GnRH 1 เข็มนะคะ เข้าไปเพิ่มเพื่อผลิต FSH และก็ LH ค่ะ กระตุ้นฟอลลิเคิลเพื่อให้เกิดการตกไข่นั่นเองค่ะ โดยตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการใช้แล้วก็การสอดซีด้านะคะ โดยที่อันดับแรกเลยเราจะล้างปืนสอดด้วยยาฆ่าเชื้อค่ะ ต่อไปก็สอดหางของซีด้านะคะ เข้าไปในปืน โดยให้ปลายสายไนล่อนเนี่ยอยู่ด้านท้ายของซีด้าชี้ผ่านสล็อตของปืนนะคะ สอดเข้าไปขึ้นไปด้านบนค่ะ เราจะพับปีกทั้งสองข้างของซีด้าเข้าหากัน พร้อมกับดันซีด้าเนี่ยเข้าไปในปืนสอดจนกระทั่งเหลือส่วนปลายของซีด้ายื่นพ้นปลายของปืนสอดออกมาค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะทาปลายปืนสอดด้วยเจลสำหรับหล่อลื่นทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็จะยกโคนหางของโคขึ้น เช็ดปากช่องคลอดโคให้สะอาด และก็แห้งก่อนทำการสอดนั่นเองค่ะ เปิดปากช่องคลอดของโคนะคะ แล้วทำการดันปืนสอดปากช่องคลอดค่ะ โดยให้สล็อตของปืนเนี่ยสอดอยู่ด้านในนะคะ เราจะทำการสอดปืนครั้งเดียวให้ผ่านปากช่องคลอด การที่เริ่มสอดปืนเนี่ยต้องสอดทะแยงขึ้นด้านบน 35-45 องศาค่ะ หลังจากนั้นสอดปืนเข้าช่องคลอดให้ไปในแนวตรงจนสุดปลายด้ามเลยนะคะ ใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยดันบริเวณปลายด้ามซีด้านะคะ จะถูกดันเข้าไปอยู่ในช่องคลอดใช่ไหมคะ ถอนปืนออกมาจากช่องคลอด เมื่อซีด้าอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว จะมองเห็นสายไนล่อนที่พ้นออกมาจากปากช่องคลอดนั่นเองนะคะ โดยข้อดีของซีด้าเนี่ยก็จะช่วยทำให้วัวเป็นสัดพร้อมเพรียงกัน และก็สามารถผสมติดได้นั่นเองค่ะ โดยที่ข้อเสียเนี่ยตัวซีด้าแบบแท่งตัวทีนะคะ ก็จะทำให้ระคายเคืองต่อช่องคลอดของวัวนั่นเองค่ะ แต่แล้วก็ถ้าเราสอดในระยะที่ยาวนานนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการผสมติดต่ำนั่นเองค่ะ โดยวิธีการเหนี่ยวนำการเป็นสัดที่เราเลือกใช้นะคะ คือวิธีการโคซิงค์บวกกับซีด้านั่นเองค่ะ โดยเราจะมีโคนมทั้งหมด 30 ตัวนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ เป็นกลุ่มวันที่ 7 วันที่ 9 แล้วก็วันที่ 11 นั่นเองค่ะ โดยเราจะทำการสอดซีด้าในวันแรกนะคะ และให้ฮอร์โมน GnRH 2 ml ค่ะ และในวันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 11 นะคะ เราจะทำการถอนซีด้าออกนะคะ และให้ฮอร์โมน PGF2 alpha 2 ml นะคะ และนับไปอีก 2 วันนะคะ เราจะทำการฉีดฮอร์โมน GnRH 2 ml นะคะ และนับไปในวันที่ 60 นะคะ เราจะทำการ pregnancy testing หรือว่าการตรวจท้องนั่นเองค่ะ ค่ะ โดยพบว่าระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในวันที่สอดอุปกรณ์กลุ่มที่วันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 11 นะคะ จะไม่พบความแตกต่างค่ะ และในวันที่เราถอดอุปกรณ์ออกนะคะ พบว่าในกลุ่มวันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 11 ไม่พบความแตกต่างเช่นกันค่ะ และในวันที่เราผสมเทียมนะคะ พบว่าระดับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนในกลุ่มวันที่ 7 วันที่ 9 และวันที่ 11 ก็ไม่พบความแตกต่างเช่นกันค่ะ ค่ะ สรุปเลยนะคะ การเหนี่ยวนำการเป็นสัดเนี่ย โดยการสอด CIDR และให้โปรเจสเตอโรนเนี่ย สามารถเหนี่ยวนำทำให้โคนมเนี่ยเกิดการตกไข่ผลผลิตผสมติดได้ดีนะคะ สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการผสมพันธุ์ รักษาการไม่กลับสัดของแม่โคในระยะหลังคลอดนะคะ กระตุ้นการเป็นสัด เหนี่ยวนำการเป็นสัดของโคนมทั้งฝูง และช่วยกระตุ้นการทำงานของรังไข่ค่ะ เนื่องจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ การหลั่งของฟอลลิเคิลนะคะ FSH เนี่ยแล้วก็ LH เนี่ยส่งผลให้คลื่นฟอลลิเคิลนะคะพัฒนาเต็มที่จนทำให้เกิดการตกไข่ตามมาค่ะ โดยการควบคุมการเป็นสัดนะคะ ให้เกิดพร้อมเพรียงกันจึงทำให้สามารถควบคุมการตกไข่ได้อย่างแม่นยำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ